ปาเจ รา จาริยา โหนติ คุณุตตรา นุสาสกา
พิธีไหว้ครู เป็นธรรมเนียมประเพณีไทยที่นิยมปฏิบัติกันมา ที่นักเรียนนำดอกไม้ธูปเทียนมามอบให้แก่ผู้เป็นครูในวาระแรกของการเริ่มศึกษาเล่าเรียน จึงเป็นการมอบตัวศิษย์อย่างเป็นทางการ ตั้งใจมั่นว่านับแต่บัดนี้เราจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนวิชาการต่างๆจากครู ทางด้านผู้เป็นครูที่รับศิษย์ไว้ในการดูแล ก็ตั้งใจมั่นที่จะอบรมสั่งสอนทางด้านวิชาการ คุณธรรม จริยธรรม อย่างสม่ำเสมอ หากจะว่ากล่าวตักเตือนลงโทษ ก็ตั้งใจเอาเป็นเพื่อความเจริญของศิษย์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานกิจกรรมภายในและภายนอกฝ่ายกิจกรรม จึงจัดพิธีไหว้ครูในรูปแบบออนไลน์ มุ่งหมายให้นักเรียน Assumption Sriracha รักษาสืบสานคุณค่าของการตั้งตน มอบตนเป็นศิษย์ต่อครู ขอเรียนเชิญภรดาด็อกเตอร์วีรยุทธ์บุญพราม ผู้อำนวยการจุดเทียนบูชาพระและเจิมตำราเรียนอุปกรณ์การเรียน
ใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู
ประนมกรไหว้พระผู้ปราณี ทรงรักเราทวี คุ้มครองสอดส่องเมตตา โปรดประทานสติปัญญา ให้เรียนวิชา แตกฉานตลอดทั้งวัน พยุงเราก้าวหน้าสร้างสรรค์ ความดีนิรันดร์ สัตย์ซื่อถือธรรมจรรยา อวยพรชาติศาสตร์กษัตรา บิดรมารดา อีกมวลครูบาอาจารย์ โปรดให้ประชาสุขสาร รักกันยืนนาน ผดุงซึ่งสันติภาพเทอญ
เคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ขอเชิญนักเรียนกล่าวคำบูชาครู
ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนดน้อมสการ บูรพคณาจารย์ ผู้กอบเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นสี ประโยชน์ทวี แก่ข้าและประเทศไทยเทิน ปัญญาวุฒิกเรเตเต ทินโน วาเท นามามิหัง
ขอเรียนเชิญภราดาด็อกเตอร์วีรยุทธ์บุญพราม ผู้อำนวยการกล่าวให้โอวาท
สวัสดีครับ นักเรียน Assumption Sriracha ที่น่ารักทุกคน โรงเรียน Assumption Sriracha ได้จัดพิธีการไหว้ครูตลอดทุกปีการศึกษา แต่สำหรับปีพิเศษนี้ก็คงถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติครับ แต่ที่โรงเรียนเราได้จัดทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะอยากจะให้พวกเราได้เห็นความสำคัญของพิธีการไหว้ครู ซึ่งถือว่าเป็นวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของชาติบ้านเมืองเรา เชื่อว่าพวกเราคงจะมีคุณครูอยู่ในดวงใจของพวกเราแต่ละคน ซึ่ง แต่ละคนก็มีคุณครูที่ประทับใจ อยากให้วันนี้เป็นวันสำคัญที่พวกเราแต่ละคนได้ระลึกถึงพระคุณครู ก่อนอื่นเลยที่จะไประลึกถึงครูที่โรงเรียนของเรา เราคงจะต้องระลึกถึงครูท่านแรกนะครับ ซึ่งเป็นสองท่านคุณพ่อคุณแม่ของพวกเราแต่ละคน ที่เป็นครูคนแรกของพวกเรา และคุณครูที่อยู่โรงเรียนก็เป็นคุณครูท่านที่สองที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ซึ่งปัจจุบันคุณครูก็คงจะเป็น ผู้ช่วยพี่เลี้ยงในการ ให้ความรู้กับพวกเรา ในยุคสมัยนี้และสถานการณ์ขณะนี้พวกเราแต่ละคนคงจะได้เรียนออนไลน์นะครับ ซึ่งคุณครูแต่ละคนก็ต้องปรับตัวในการ หาวิธีการให้พวกเราได้ทำการเรียนการสอน พวกเราแต่ละคนคงจะต้องผ่านประสบการณ์ตรงนี้ อาจจะเก่งกว่าคุณครูซะด้วยซ้ำไปในยุคสมัยของเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า เชื่อว่าพวกเราแต่ละคนคงมีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีอย่างเพียงพอ ก็ขอให้พวกเราแต่ละคน ได้รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง โดยเฉพาะหน้าที่ในเรื่องของการตื่นขึ้นมาเรียน นะครับ บังคับจิตใจของเรา ซึ่งพวกเราแต่ละคนก็คงจะต้องมีความขยันหมั่นเพียรมากยิ่งขึ้น การตรงต่อเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญในการเข้าเรียนทำการเรียนการสอน ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะมีการสอบกลางภาค ซึ่งเป็นการทดสอบ ในระบบประเมินผลของพวกเรา ปลายภาคเรียนข้างหน้า ถือว่าจะเต็มระบบในการสอบปลายภาคเรียนที่หนึ่ง ก็บเดอร์ขอให้พวกเราแต่ละคนได้ ระมัดระวังดูแลตัวเอง และขอแม่พระอัสสัมชัญที่เป็นองค์อุปถัมภ์ของโรงเรียนได้ดูแลพวกเราแต่ละคนให้ปลอดภัยจากภัยอันตรายของโรคร้ายนี้นะครับ ขอให้พวกเรารักษามาตรการตามมาตรการที่ทางภาครัฐได้กำหนดด้วย ขอให้พวกเราแต่ละคนได้เรียนอย่างมีความสุขและเห็นความสำคัญในพิธีการไหว้ครูในวันนี้ครับ
ปาเจ ราจาริยา โหนติ คุณุตตรา นุสาสกา